ก็วันนี้ได้โอกาสครับ FC กลับมาบ้านก็อยู่ในสวนหลาวครับ อยู่ในบ้านร้างมากินกาแฟ เสร็จภารกิจตอนเช้า ก็เดินทางกลับมาบ้านนะครับ กับข้าวในบ้าน โอ้โห นี่ครับ ฉู่ฉี่ปลา ทอดลูกชิ้น แกงส้มปลา ปลาย่างครับ โอ้โห ปลาหางแข็งย่าง พร้อมน้ำจิ้ม สุดยอดเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาทานพร้อมกันนะครับ ทานพร้อมกันหลาว กับข้าวบ้าน ที่บ้านก็หรู ไม่เหมือนที่เราไปแคมปิ้ง แคมปิ้งทำเองก็พอกินได้นะครับ แต่ก็หมดหม้อครับ FC โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ